สวัสดีครับ ผมนายภาสกรบางพึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงลักษณะภูมิประเทศ และท่าเรือที่สำคัญสำคัญของประเทศจีนครับผม ประเทศจีนครับมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ ประเทศจีนครับมีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกเลยนะครับ มากกว่า 1,400 ล้านคนเลยนะครับ และพื้นที่ของประเทศจีนครับมีพื้นที่มากกว่า 9.6 ล้านตารางกิโลเมตรเลยนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับ top ๆของโลกเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงลักษณะภูมิประเทศของประเทศจีนนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของประเทศจีนนะครับ จะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าทางตอนเหนือของประเทศจีนนี้จะมีสภาพภูมิอากาศที่แห้งแล้งนะครับ ส่วนทางตอนใต้นั้นจะมีสภาพภูมิอากาศที่ร้อนชื้นนะครับ ซึ่งแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ ส่วนทางตะวันตกนั้นนะครับ จะเป็นเขตภูเขาสูงนะครับ ซึ่งจะมีเทือกเขาหิมาลัยตัดข้ามระหว่างประเทศจีนและก็ประเทศอินเดียครับ ส่วนทางด้านตะวันออกนะครับ จะเป็นพื้นที่ราบต่ำนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากครับผม ต่อไปผมจะมาพูดถึงท่าเรือที่สำคัญสำคัญ2ท่าเรือนะครับ ท่าเรือแรกเป็นท่าเรือต้าเหลียนครับ ท่าเรือต้าเหลียนนี้ให้ความสำคัญด้านการขนสินค้าประเภทตู้คอนเทนเนอร์ครับผม ท่าเรือต้าเหลียนนี้ตั้งอยู่ที่ทางตอนใต้ของอ่าวต้าเหลียนครับ และที่สำคัญนะครับท่าเรือต้าเหลียนนี้สามารถเดินเรือได้ในฤดูหนาวครับผม และท่าเรือต้าเหลียนครับเป็นท่าเรือที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจของประเทศจีนเลยนะครับ ต่อไปเป็นท่าเรือเซี่ยงไฮ้ครับผม ท่าเรือเซี่ยงไฮ้นี้เป็นท่าเรือที่ขนตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกับท่าเรือต้าเหลียนเลยครับ แต่ว่าท่าเรือเซี่ยงไฮ้นี้เป็นท่าเรือที่รวบรวมและกระจายสินค้าที่สำคัญของประเทศจีนเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับในปี 2011 ครับ ท่าเรือเซี่ยงไฮ้นะครับ มีปริมาณการขนส่งสินค้า ประเภทตู้คอนเทนเนอร์มากกว่าประเทศสิงคโปร์ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสัชฌุกร เงินเชื้อนะครับ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานราชการของสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ครับ มีสมออยู่ตรงกลาง จะมีชื่ออยู่ด้านล่างนะครับ ชื่อว่า China MSA นะครับ China MSA นะครับ เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ที่ดูแลเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการเดินเรือนะครับ ความปลอดภัยครับในการจัดสินค้า และความปลอดภัยครับในการจราจรการคมนาคมทางเรือนะครับ China MSA นะครับ อยู่ภายใต้อำนาจของกระทรวงคมนาคมนะครับ ซึ่ง Organize ของ MSA นะครับ แบ่งได้ 4 หลักนะครับ 1 นะครับ China MSA 2 นะครับ เทียนจิน MSA นะครับ 3 นะครับ เซี่ยงไฮ้ MSA และ 4 นะครับ มณฑลกวางตุ้ง MSA นะครับ ซึ่งก่อตั้งในเดือนตุลาคมนะครับ ปี 1998 นะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบหลักนะครับ 1 นะครับ ควบคุมนะครับ ความปลอดภัยในน่านน้ำได้อย่างทั่วถึงนะครับ และควบคุมนะครับการจราจรทางน้ำแล้วก็คอยวัดระดับน้ำนะครับ ในแต่ละวันนะครับ การสำรวจเรือนะครับ ที่อยู่ในอาณาเขตของจีนนะครับ แล้วก็การป้องกันมลพิษจากเรือนะครับ การใช้กฎหมายออกบังคับใช้กฎหมายนะครับ China MSA ครับ ในระดับภูมิภาคครับจะมี 20 แห่งนะครับ และในระดับท้องถิ่นจะมีทั้งหมด 97 แห่งนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณแนวชายฝั่งและแนวแม่น้ำนะครับ สถานีอุทกศาสตร์นะครับ จะอยู่ภายใต้อำนาจของ MSA นะครับ จะมีทั้งหมดมากกว่า 60 แห่งนะครับ โดย China MSA นะครับ จะตีพิมพ์ตารางน้ำนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุรินทร์ เทอดสุวรรณ จะมาพูดถึงลักษณะน้ำขึ้นน้ำลงของประเทศจีน ในบริเวณที่สำคัญของท่าเรือนะครับ บริเวณท่าเรือที่สำคัญของประเทศจีนที่เราเลือกมานั้นมี 2 ท่าเรือคือท่าเรือเซี่ยงไฮ้กับท่าเรือต้าเหลียน โดยดูจาก Tide Table นะครับ ซึ่งใน Tide Table นะครับ จะประกอบไปด้วยตารางน้ำในแต่ละเดือน จะแสดงตารางน้ำตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมนะครับ โดยที่จะแสดงวันที่ ระยะการขึ้นลงของน้ำในแต่ละช่วงเวลา ระดับน้ำทะเลในแต่ละช่วงเวลานั้นๆนะครับ การขึ้นลงของน้ำทะเลทั่วโลกนะครับ มี 3 ลักษณะคือ 1. น้ำเดี่ยว น้ำเดี่ยวคือการขึ้นลงของน้ำหนึ่งครั้งในแต่ละวัน 2. น้ำคู่ น้ำคู่คือมีการขึ้นลงแบบ 2 ครั้งต่อวันนะครับ 3. น้ำผสม คือมีการขึ้นลงของน้ำแบบ 2 ครั้งต่อวัน แต่จะมีขนาดของน้ำทะเลที่ไม่เท่ากันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างท่าเรือที่สำคัญของประเทศจีนมาหนึ่งท่าเรือคือท่าเรือเซี่ยงไฮ้ โดยจากอ้างอิงวันที่ 2 เมษายนนะครับ 2563 ท่าเรือเซี่ยงไฮ้นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีลักษณะเป็นน้ำคู่นะครับ แล้วก็ดูได้จากการขึ้นลงของระดับน้ำนะครับ จะมีแบบขึ้นลง 2 ครั้งใน 1 วัน การหาพิสัยน้ำนะครับ หาได้จากค่าต่างระหว่างระดับน้ำทะเลสูงสุด กับระดับน้ำทะเลต่ำสุดนะครับ มาลบกันนะครับ พิสัยน้ำของวันที่ 2 เมษายน พศ 2563 ก็ ของท่าเรือเซี่ยงไฮ้ก็จะเท่ากับน้ำทะเลสูงสุดนะครับ 2.8 ครับ ลบกับน้ำทะเลต่ำสุดครับ 1.3 ครับ จะเท่าน้ำจะเท่ากับ 1.5 ครับ ก็คือพิสัยน้ำในวันที่ 2 เมษายนครับ
สวัสดีครับ ผมนายศุภชีพ ปันถา ผมจะมาอธิบายถึงน้ำขึ้นน้ำลงของท่าเรือเซี่ยงไฮ้นะครับ โดยจาก Tide Table นะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในวันที่ 2 ในเวลาเที่ยงคืน 4 นาที ระดับน้ำต่ำสุดอยู่ที่ 1.3 เมตร หลังจากนั้นเวลา 6 นาฬิกา 3 นาที ระดับน้ำสูงสุดจะอยู่ที่ 2.8 เมตร ต่อมานะครับ ในเวลา 13 นาฬิกา 56 นาที ระดับน้ำต่ำสุดจะอยู่ที่ 1.4 เมตร หลังจากนั้นเวลา 18 นาฬิกา 40 นาที ระดับน้ำสูงสุดจะอยู่ที่ 2.1 เมตร จะเห็นได้ว่าในวันที่ 2 ระดับน้ำจะเป็นประเภทคู่นะครับ ซึ่ง Tide Table จะบอกถึงระดับน้ำสูงสุดและระดับน้ำต่ำสุดใน 1 เดือน ตั้งแต่มกราถึงธันวา ซึ่งค่าเฉลี่ยระดับน้ำสูงสุดในเดือนเมษาจะอยู่ที่ 2.9 เมตร และค่าเฉลี่ยระดับน้ำต่ำสุดในเดือนเมษาจะอยู่ที่ 0.9 เมตร ซึ่งเราจะนำค่าระดับน้ำสูงสุดและต่ำสุดมาพิจารณาในการเดินเรือเข้าออกท่าเรือเพื่อให้เกิดความปลอดภัย โดยป้องกันไม่ให้เรือติดตื้นหรือชนกับขอบหิน ครับ ต่อไปครับ เราจะมาอธิบายถึงเว็บไซต์ที่เราได้ศึกษาข้อมูลนะครับ โดยเว็บไซต์แรก เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Tide Table หรือน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ โดยเว็บไซต์นี้จะบอกถึงระดับน้ำสูงสุด และระดับน้ำต่ำสุด รวมไปถึงพยากรณ์อากาศ สภาพอากาศ และยังมีกราฟระดับน้ำสูงสุดและต่ำสุดในแต่ละวันเพื่อให้ได้ศึกษาและได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ลิงก์ต่อไปเราจะพูดถึง MSA China ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ MSA China ซึ่งเป็นองค์กรในประเทศจีนนะครับ ซึ่งจะบอกถึงประวัติความเป็นมา ระดับน้ำ กฎหมาย การเดินเรือในน่านน้ำของจีนนะครับ ต่อไปครับ เว็บไซต์ของท่าเรือต้าเหลียนนะครับ ในเว็บไซต์จะบอกถึงรายละเอียดท่าเรือ โดย วันที่ตั้ง ท่าเรือประเภทอะไร สถานที่ตั้งของท่าเรืออยู่ตรงไหน ต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงเว็บไซต์ท่าเรือเซี่ยงไฮ้ครับ โดยในเว็บไซต์จะบอกถึงสถานที่ตั้งของท่าเรือสิ่งอำนวยความสะดวก พิกัดของท่าเรือ ประเภทสินค้าที่เข้าในท่าเรือครับ โดยประเภทสินค้าที่เข้าในท่าเรือจะเป็นประเภทตู้คอนเทนเนอร์ครับ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ